หญิงสาวคนหนึ่งในกรุงเทพพบว่าหลังคาบ้านรั่ว เธอจึงสั่งซื้อน้ำยากันซึมจากอินเทอร์เน็ต เหตุการณ์ที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้น หลังจากทาลงบนหลังคาที่รั่วแล้ว วันถัดมาก็ไม่รั่วอีกจริง ๆ พอถามก็ได้รู้ว่า น้ำยากันซึมนี้มีราคาแค่ครึ่งขวดเหล้า ไม่ต้องจ้างช่าง ตัวเองก็สามารถทำได้ หลังจากแข็งตัวจะกลายเป็นฟิล์มกันน้ำ ทนความร้อนและความหนาว กระดาษทรายขัดก็ไม่แตก วันนี้ขายตรงจากโรงงาน ซื้อหนึ่งขวดแถมหนึ่งขวด สั่งซื้อวันนี้ยังแถมเครื่องมือครบชุด
ฤดูฝนกำลังจะมา เพื่อนๆที่บ้านมีผนังคอนกรีตรั่ว อย่าเสียเงินจ้างช่างอย่างสูญเปล่าอีกเลย มาดูน้ำยากันซึมยอดเยี่ยมตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นรอยร้าวบนหลังคา หรือผนังแตกร้าวน้ำรั่วซึม ไม่ต้องการการก่อสร้างที่ซับซ้อน ทาลงบนพื้นผิววัตถุ ก็สามารถสร้างฟิล์มกันน้ำที่ยืดหยุ่นได้ วิธีการใช้งานง่ายมาก ประหยัดเวลาและแรงงาน และมีแรงยึดเกาะที่ดี ความต้านทานการยืดก็ดีมาก ขอบเขตการใช้งานกว้างขวาง ใช้กับอาคารอุตสาหกรรม และที่อยู่อาศัยทุกประเภท ใช้กับห้องครัวห้องน้ำระเบียงภายในบ้าน รวมถึงผนังภายนอก หรือบนหลังคา สามารถใช้ได้ทั้งนั้น เช่นวิลล่าหรือบ้านสร้างเองต่างๆ ที่ต้องการทำงานกันซึม เราสามารถใช้เจลกันซึมใสตัวนี้แก้ปัญหาได้ ฤดูฝนกำลังจะมา ยังรออะไรอยู่ รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย